สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาทำเมนูตำน้ำพริกกะปิค่ะ วัตถุดิบก็จะมีปลาทู มีชะอม มีพริกสดกระเทียม มีมะเขือพวง มีน้ำตาลมะพร้าวที่ขาดไม่ได้ก็คือกะปิค่ะ เริ่มแรกก็จะตำพริกกับกระเทียมให้ละเอียดก่อนนะคะ แล้วก็จะใส่กะปิลงไปเลยนะคะ บอกเลยว่ากะปิหอมมากเลยนะคะ กะปิสักสามช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปด้วยนะคะ แล้วก็จะตำโคเลโคเลโคเลมันเข้ากันเลยนะคะ แล้วก็จะใส่ผงนัวลงไปด้วย ตำโคเลโคเลโคเลแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะหยอดน้ำร้อนลงไปด้วยนะคะ แล้วก็คนแบบโคเลโคเลโคเลแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เทใส่ถ้วยเลยนะคะ แล้วก็จะมาบีบมะนาวใส่นะคะ ก็ทำอาหารไม่ค่อยเก่งนะคะ ก็ทำไปเรื่อยนะคะ ถ้าทำผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ บีบมะนาวสัก สามสี่ ซีกนะคะ แล้วก็ชิมดูนะคะ รสชาติก็อร่อยแล้วนะคะ ก็จะใส่มะเขือพวงลงไปเพื่อเพิ่มสีสันนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ น้ำพริกกะปิ ต่อมาก็จะมาทอดไข่กับปลาทูนะคะ ทอดไข่ใส่ชะอมนะคะ แม่จ๋าเป็นคนทอดนะคะ เพราะหนูอาบน้ำแต่งตัวไปโรงเรียนนะคะ แล้วก็จะเทลงกระทะเลยนะคะ หลังจากที่น้ำมันร้อนแล้วก็ทอดแบบกรอบๆนะคะ เพราะว่าชอบแบบกรอบๆนะคะ ก็ทอดนานนิดนึง นี่นะคะ เสร็จแล้วน่ากินมากเลยนะคะ สุกแล้วนะคะ เราก็จะตักใส่จานไว้เลยนะคะ ต่อมาเราก็จะมาทอดปลาทูนะคะ ก็จะทอดใส่บาตรด้วยนะคะ แล้วก็จะทอดกินเองด้วยนะคะ
บ่ได้ดอก <laughs> มันก็คนละทาย
แล้วก็ตักใส่จานเลยนะคะ หลังจากที่สุกแล้ว นี่นะคะ ก็เตรียมของให้พ่อจ๋าใส่บาตรนะคะ วันนี้พ่อจ๋าก็ใส่บาตรนะคะ ขออนุโมทนาบุญสาธุด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูพ่อจ๋ากินข้าวนะคะ
สวัสดีครับ สาวเห็ดกับเขาวไว้แล้วก็ไปโรงเรียนแล้ว นี่ครับ ตำพริกปลาทู ว่าปลาให้ กินซะนี่แหละครับ <laughs> อืม แซ่บฝีมือลูกสาว กับข้าวเก่งแล้ว ไปพอกินทุกคน ครับ
กินข้าวเด้อพี่น้อง กินกับน้ำพริกกะปิ ฝีมือลูกสาวน้องปอยตำแบบ ให้พ่อชม แซ่บบ่พี่เปียก
อย่างนี้ อืม อืม
อร่อยไหม
กินเลย นี่กิน ก็กินข้าว ก็อยู่ไทยมาแล้ว อร่อยมากพี่ปอยทำไว้อร่อย
อร่อย อร่อยไหมจ๊ะ ฝีมือพี่ปอยอร่อยไหม ข้าวใส่ก่อนลูก
ข้าวเยอะๆเดี๋ยวโตเฮ้ยแข็งแรง ข้าวมีประโยชน์กินแต่ขนม ขนมประโยชน์ไม่เยอะ